วันนี้เสนอตอนเป็นแฟนกันนะครับ
แฉดาราสาวคนใหม่ของวงการบันเทิงเฮ้ยใครอะ
นี่ คุณยังไม่ชินกับข่าวดาราเมืองไทยอีกเหรอ
ฮะ นี่พี่ก็เป็นไปกับเขาด้วยเนี่ย
โอ้ย
อะไรนักหนาเนี่ยฮะ
เอา
ฮะ
คุยอะไรกันอยู่ล่ะครับแหม เสียงดังเชียวนะครับเนี่ย
ไม่มีอะไรสามก็ข่าวเฉาดาราทั่วไปอ่ะไม่มีอะไรหรอก
แค่ประกวดร้องเพลงที่ที่สองยังไงไอติมเขาเรียกว่าดาราแล้วเหรอ
อ๋อข่าวเช้าของคุณไอติม
นี่น้ำฟ้ารีบเปิดอ่านข้างในเลยเร็ว
เฮ้ยจะดีเหรอ อย่าดีกว่ามั้ง
โอ้ยไม่มีอะไรหรอกครับบางข่าวก็ใส่สีใส่ไข่ครับนายบางทีเนี่ยมีความจริงอยู่นิดเดียวครับ
งั้นก็ไม่ต้องอ่าน
อ่านเถอะครับ
ฮะ
หลังจากได้รับรางวัลรองอันดับหนึ่งจากเวทีเดอะกาแล็กซี่ไอติมสาวเซ็กซี่ก็เริ่มแผลงฤทธิ์ที่คอนเสิร์ตของนักร้องต่อเต่า ไอติมวาดลวดลาย
บนเวที
หลังเวที กับดาราต่อเต่าอย่างใกล้ชิดเหมือนเพื่อนสนิท
โถ่เอ้ยก็แค่เพื่อนสนิท
แนบเนื้อ
ฮะ
เรียกได้ว่าต้องติดเรท18 บวกทำเอาทุกคนร้องฮือ
เฮ้ยพอเถอะพอเถอะ ฟ้า
แล้วแม่แล้ว
อ่านต่อเลยครับ
และหลังจาก จบคอนเสิร์ตทั้งคู่ก็ หายตัวไปเงียบๆสองคน
เฮ้ย
เอ้ยพอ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 
จะหายไปไหนล่ะฉันว่าต้องไปสวีทวิทยูกันต่อแน่เลย
พอได้แล้ว ก็แค่รำคาญในข่าวพวกดาราไร้สาระไง
คุณไอติมของผม
หาอะไรเหรอคะ
หาที่หลบไอติมหนีนักข่าวอยู่นะคะ
อ๋อนั่นเหรอคะ
ว้ายทำไงดีอะคะ
เดี๋ยวคุณนิดาช่วยนี่หลบตรงนี้ก่อน
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ น้อง น้องไอติมอยู่นี่ค่ะ
คุณนิดาไหนว่าจะช่วยอะคะ
ก็ช่วยให้น้องไอติมดังไงคะ
แค่ข่าวตอนนี้ก็ดังจนเพลียแล้วล่ะค่ะไอติมไม่อยากโกหกออกสื่อ
เขาไม่เรียกว่าโกหกหรอกค่ะนี่มันวงการมายานะเรื่องจริงไม่เฉาไม่เร้าใจพอ
คุณไอติมครับคือพ่อผม
น้องไอติมใช้ยาสีฟันอะไรคะ ขอโทษค่ะ น้องไอติมคะความคืบหน้ากับน้องเต้เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ นักร้องกอนี่คือน้องเต้วงบอดี้สเลอเหรอคะ
จริงหรือไม่ครับที่ว่าไปเสม็ดด้วยกันมา
เสม็ด
จริงหรือไม่คะที่ว่าน้องไอติมขึ้นคอนโดน้องเต้
แล้วจะมีข่าวดีเมื่อไหร่ครับผม
เบนโลจริงหรือเปล่าคะ
ใจเย็นค่ะ
คุณไอติมไม่ได้คบกับเขาจริงๆใช่ไหมครับ
จริงหรือไม่คะที่น้องไอติมเกาะกระแสน้องเต้ดัง
หลอกลวงประชาชนหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่นะคะ ไอติมไม่ได้หลอกอ่ะ คุณนิดาช่วยหน่อยสิคะ
เขาก็คบกันอยู่จริงๆอะค่ะ ลงไปเลยนะคะว่าคุณนิดาเป็นคนให้ข่าวและจะลงรูปด้วยก็ได้นะคะ
ยังไงคะน้องไอติมสรุปว่าจริงหรือว่าไม่จริงคะ
ก็ ดูกันอยู่อะค่ะ
ไม่จริง
เรื่องจริงเหรอ
มารออยู่ตั้งนานแล้ว หนูไปไหนมาหรอ
ก็กว่าจะหลบนักข่าวขึ้นมาได้นะสิคะ
เห็นไหมคบกับดาราเนี่ยไม่แต่เสียกับเสียไม่มีความเป็นส่วนตัวเลย
เป็นกับใครก็ไม่ส่วนตัวทั้งนั้นแหละยังไงนายก็บุกเข้ามาถามฉันถึงในห้องอยู่ดี
โอ้โหคุณลุงดูดิครับไอติมเป็นแฟนกับดาราเนี่ยคุณลุงยอมได้เหรอครับ
เขาก็โตแล้วรู้ว่าอะไรควรไม่ควร
อย่างนี้แหละครับเขาเรียกว่าไม่ควร
ก็แค่สร้างข่าวโปรโมทไม่ควรตรงไหน
ก็ถ้าไม่คบกับ ฮะ ข่าวโปรโมท ทำไมเธอไม่บอกก่อนลูก
นายเป็นใครทำไมฉันต้องบอกนายด้วย
ก็อย่าให้ข่าวมาแรงมากเกินไปนะลูกนะ
ถ้าไม่เฉาแล้วจะดังเหรอคะแต่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็เลิกกันแล้วล่ะค่ะ
เลิกเลยเลิกตอนนี้เลยไปบอกนักข่าวเลย
เดือดร้อนมากไปไหมเนี่ย คิดอะไรกับลูกสาวฉันหรือเปล่า คือเรื่องข่าวของในเต้น่ะเป็นข่าวลือฉันก็เลยไม่ได้คิดอะไรไง แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องจริง มีใครคิดจะก่อแก่ลูกสาวฉันจริงๆเนี่ยนะ มันตายแน่
ใจคอพี่สามจะนอนอย่างนี้ทั้งวันเลยเหรอคะ
พี่ไม่มีแรงจะทำอะไรแล้วล่ะครับ โอ๊ย
แล้วอย่างเงี้ยมียังคะ
โอ๊ยโอ๊ยน้ำฝนไม่เข้าใจหรอกครับเอาไว้น้ำฝนมีความรักแล้วค่อยมาพูดกันนะครับโอ๊ย
มีอยู่เนี่ย
ว่าไงนะครับ
คือ โหยพี่สามจะเครียดทำไมอะคะ มันก็แค่ข่าวโปรโมทอะพี่ไอติมเขาไม่ได้มีแฟนจริงๆซะหน่อย
จริงเหรอครับทำไมพี่ไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะ
ก็มัวแต่นอนหมกตัวอยู่อย่างเงี้ยจะรู้ได้ไงเรา คนอื่นเขารู้กันหมดแล้ว
ใจโย
แต่ถึงไม่ได้คบกับคนนี้พี่ไอติมเขาก็ไปคบกับคนอื่นเขาอยู่ดีอะแหละ เออ แหมพี่สามก็รู้นี่คะ วงการบันเทิงอะเขาก็มีข่าวเปลี่ยนคู่กันรายวันอยู่แล้วอะ วันหนึ่งพี่สามก็ต้องเสียใจอยู่ดี แล้วอย่างเงี้ยพี่สามจะรับได้เหรอคะ
จริงของน้ำฝนนะครับ
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่สามก็ควรจะเลิกมานั่งเสียใจแบบนี้ได้แล้วนะคะ
ครับพี่จะเลิกเสียใจ
แล้วก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองจะได้เจอกับสิ่งใหม่ๆบ้าง
ครับ พี่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองให้พบกับสิ่งใหม่
แล้วสิ่งใหม่ๆที่ว่าเนี่ยมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่พี่สามคุ้นเคย แต่ว่าพี่สามมองข้ามมันมาตลอดก็ได้นะ
ๆใช่ พี่มองข้ามไปได้ยังไงครับ พี่ต้องรีบไปขอคุณไอติมเป็นแฟนแล้วล่ะครับ
ดีค่ะ ฮะ ว่าไงนะคะ
พี่ต้องรีบไปขอคุณไอติมเป็นแฟนแล้วล่ะครับ ก่อนที่คุณไอติมจะเป็นแฟนกับคนอื่นขอบคุณนะครับที่แนะนำพี่ไปก่อนนะ
เฮ้ย พี่สาม พี่มันไม่ใช่อ่ะ โอ้ย สิ่งที่มองข้ามอ่ะมันอยู่ตรงนี้ต่างหากเรา ไม่รู้เรื่องเลย
เอาจริงเหรอสาม
จริงครับ
เอาจริงเหรอฝน
จริงค่ะ
ก็น้ำฝนเขาเป็นคนแนะนำผมเองเนี่ยครับ
ฮะ
เออ ใช่ค่ะ คือฝนเองก็ยังงงตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะ
คิดดีแล้วเหรอฝนจะให้สามเป็นแฟนกับไอติมอ่ะ
แล้วไม่ดีตรงไหนอะครับ
อุ้ย ไม่ใช่อย่างนั้นคือว่าฟ้าหมายถึงจะดีเหรอที่จะให้ ฟ้าช่วยสามอ่ะ
ดีสิครับก็คุณฟ้าเขียนนิยายเก่งจะตายรับรองว่าต้องทำให้ผมสมหวังอย่างแน่นอน <laughs> จริงไหมฝน
จริงค่ะ แล้วพี่ฟ้าเองก็ คงไม่อยากให้ฝนช่วยคนเดียวใช่ไหมคะ
แต่ว่า
พี่ฟ้าตกลงแล้วนะคะ โอเคค่ะ
เยี่ยม
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ ฝนมีน้ำเต้าหู้มาฝากพี่ฟ้าด้วยค่ะ
ดีเนาะสะดวกแล้วก็มีประโยชน์ด้วย
ใช่
โอ้ฝนแล้วเรื่องสามอ่ะ
โอ้ถ้าพี่ฟ้าเห็นว่าดีนะคะพี่ฟ้าก็ดื่มเลยสิคะ ส่วนเรื่องพี่สามเนี่ย พี่ฟ้าก็ตกลงแล้วนะ
เยี่ยม
อร่อย
คิดดีแล้วใช่ไหมสาม
ทำไมทุกคนต้องถามย้ำกับผมด้วยอะครับ
พี่สามคุยกับพี่ฟ้าพี่กวินไปแล้วกันนะคะ เดี๋ยวฝนไปแล้ว
พี่อยากให้ฝนอยู่ใกล้
ทำไมอะคะ
ๆ ก็พี่ไม่รู้เรื่องผู้หญิงอะสิครับ ถ้ามีฝนคอยอยู่ช่วยตัดสินใจอะพี่ก็สบายใจขึ้น
จะขอเป็นแฟนอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะสาม
ใครจะขอใครเป็นแฟนเหรอครับ ต้องถามกูรูอย่างกฤตตินนี่ซะก่อน
คุณกฤษเคยเหรอครับ
เฮ้ย อกหักตอนอนุบาล3ไปไหนก็ไปไปไป แกช่วยอะไรใครไม่ได้หรอก
เดี๋ยวครับ อยู่กันเยอะๆก็ดีเหมือนกันนะครับ ยิ่งคุณกฤษอะสนิทกับคุณไอติมด้วย อาจจะช่วยได้
เกี่ยวอะไรกับไอติม อ๋อ รู้ว่านายจะขอไอติมเป็นแฟนอ่ะโอ้โห
ครับ
เฮ้ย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 ไม่ได้นะเว้ย ไม่ให้ กลัวสามอกหัก
ทำไมไม่มีใครเชียร์ผมเลยอะครับ
เนี่ยไอติมเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆนะเว้ย คิดดูนะ อย่างนายเนี่ยจะกล้าพูดกับไอติมเหรอ
กล้าครับ แค่พูดว่า
โอ้โห ไง พูดไม่ออกอะเท่ เลิกหวังเถอะ
ถ้าพูดไม่ออก ก็ไม่ต้องพูดสิ
แล้วจะรู้เรื่องได้ไง
ได้สิ
ไม่ได้
ได้ เพราะว่าฟ้ามีวิธี เรียบร้อยละ ลองดู
คุณไอติมครับ เราอย่าคบกันอีกเลย
พอไอติมงงปุ๊บนะ ก็ต่อเลยว่า
ว่า ผมไม่อยากเป็นเพื่อนกับคุณไอติมแล้ว เฮ้ย
โอ้ยจะแค่นี้นะ เอาของเราดีกว่าปะ
ไม่ต้อง ยุ่ง
เป็นแฟนกันนะครับ
ดีนะดีนะ ลองดูสาม
ขอบคุณครับ
เฮ้ยสามขอด้วยดิ
ไม่ต้อง เดี๋ยวก็ทำเจ๊งอีก
โอ้ยไม่เจ๊งหรอกมั้ง
สามไม่ต้องให้มัน
เอาไปเลย
เอา
ดึงทำไมเรา
ไอ้ติมมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวผมเก็บให้เป็นซ้อนดิซ้อน
สามสู้
ขอบคุณครับ
อ้าว มายืนทำอะไรล่ะ เป็นอะไร เสียงแหบเหรอ อ้าว ทำไมล่ะ ไอติมเข้าใจ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
เฮ้ย ไม่ใช่นะครับคุณไอติม ไม่ใช่คุณไอติม โอ้ย ผมไม่ได้เป็น